ดี๋ยววันนี้จะมีเรื่องของประโยชน์นะครับ แล้วก็จะมีแกะกล่องของ OAKLEY CORRIDOR นะครับ ให้ดูด้วยและจะมี review ว่าเขาถูกผลิตมาด้วยเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ผมสาครับ วันนี้มา review แว่นตา OAKLEY CORRIDOR ครับ มาแกะกล่องกันดูกันก่อนนะครับ ส่งมาจาก Oakley Thailand นะครับ กล่องสวยเลยเป็นกล่องกระดาษนะ ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ <laughs> เปิดออกมาก็จะมีอะไรเนี่ย เป็นแว่นตาอันแรกของผมเลยนะ จากแบรนด์นี้นะครับ ไม่เคยใส่มาก่อนเลยนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับห่อมาอย่างดีเลย เป็น CORRIDOR นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์จะเป็น Prizm Rose เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ แกะกล่องมาสิ โอ้ กล่องเยอะ ซ้อนกล่องซ้อนกล่องไปเรื่อยๆ มีกระเป๋าใส่แว่นนะครับ ออกมาแบบนี้นะ มีอะไรอีกนะครับ อันนี้อะไร อ๋อก็เป็นพวกคู่มือต่างๆนะ ข้อควรระวังการใช้งานอะไรต่างๆ ดูในนี้ <laughs> มีถุงอีกชั้นหนึ่งนะครับ เอ๊ะ แต่ว่าไม่มี ผ้าเช็ดเลนนะ แสดงว่าให้ใช้ถุงนี้เช็ดเลยใช่ไหม โอเค ก็ดีเหมือนกันนะครับ ออกมาแล้ว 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 โอ้โห เป็นไงครับ สวยงามมากๆเลยนะ 6,900 บาทนะครับ ราคาเต็ม ก็คือประมาณนี้มีแว่น ก็กล่องใส่แว่น มีถุง เราน่าจะพกกัน แค่นี้แหละนะครับ ในการออกไปวิ่งกัน โอเค ก็เป็นการ review แว่นตาครั้งแรกนะครับ ของช่อง Run With Xa นะ แต่ว่าการ review ของเรานะครับ เราก็จะมีแง่มุมของในเรื่องของความรู้ แล้วก็เรื่องของความจำเป็นในการสวมใส่แว่นตากันแดดนะครับ ในการวิ่งนะฮะ ในการออกไปใช้ชีวิตอย่างในท้องถนนทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน หรือว่าการปั่นจักรยานก็ด้วยนะครับ หรือกิจกรรมอะไรก็ตามขับรถที่เป็นทางไกลๆที่ต้องอยู่บนถนนนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตัวของแว่นตา OAKLEY CORRIDOR ตัวนี้จะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆต่างๆ ที่ใส่เข้ามาใน แว่นตากันแดดอันนี้ครับ ทุกๆครั้งนะครับที่เราออกไปวิ่งกลางแดด เราก็จะต้อง มีแว่น ไว้ปกป้องดวงตาของเรานะครับ ดวงตาของเราเนี่ยก็เป็นอวัยวะที่บอบบางมากๆเลยนะ เราชอบนึกถึงเวลาที่เราไป ทะเลนะครับหรือว่าเราไปเที่ยวตามที่กลางแจ้งต่างๆเนี่ยเราก็จะทาครีมกันแดดใช่ไหมเราทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันผิวนะครับดวงตาเราก็เหมือนกันนะตัวรังสี UV นะครับแล้วก็แสงแดดเนี่ยแล้วก็ความสว่างแล้วก็รวมถึงลมหรือว่าเศษหินเศษฝุ่นหรืออะไรพวกนี้จะทำร้ายดวงตาของเราได้นะครับ ตัวของครีมกันแดดเนี่ยปกป้องเราจากแสง UV ใช่ไหมไม่ให้ผิวเราไหม้ ดวงตาก็เหมือนกันนะถ้าดวงตาเราเนี่ยโดนแสง UV เยอะๆนะครับก็จะต้องมีส่วนที่มันถูกทำลายไปด้วยเหมือนกันนะครับเซลล์ต่างๆที่อยู่ในดวงตาน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงตาซึ่งก็มีอยู่แค่ คนละ นี่แหละ เท่านี้นะครับคนละ1คู่อย่างนี้นะครับต้องช่วยกันปกป้องเอาไว้เพื่อที่จะมีให้เราใช้ในการมองเห็นไปได้นานๆนั่นแหละนะครับและวิธีการเลือกนะครับแว่นตา อย่างแว่น กันแดดแบบนี้ใช้ในการวิ่งเนี่ยมันจะต้องมีจุดไหนที่ควรที่จะ ใช้เป็นส่วนสำคัญในการเลือกซื้อนั่นเองนะฮะอย่างที่หนึ่งเลยนะครับที่เราจะต้องปกป้องเอาไว้นะครับนั่นก็คือดวงตาเนี่ยจากรังสี UV แล้วก็พวกเศษฝุ่นอะไรต่างๆนะครับตัวแว่นตาเนี่ยมีส่วนในการที่จะปกป้องอย่างโดยตรงเลยเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับโล่กำบังเลยนะครับใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมใส่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะป้องกันน่ะคือมันเป็นตัวป้องกันเลยแหละตัวกรองแสงป้องกันเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้รังสี UV เนี่ยกระทบดวงตาเราแล้วก็ไม่ให้ตัวของฝุ่นตัวของลมอะไรต่างๆเนี่ยเข้าที่ดวงตาเรา ประโยชน์ข้อที่2คือเวลาที่เราใส่แว่นวิ่งเนี่ยมันจะทำให้ฟอร์มการวิ่งของเราเนี่ยมันดีกว่าไม่ใส่สำหรับผมนะแล้วก็มีสมาธิมากกว่านะครับเพราะเวลาเราใส่แว่นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยก้มหน้าแล้วก็เงยหน้าอะไรแบบนี้นะครับมันเหมือนเป็นความเคยชินด้วยสำหรับคนที่ใส่แว่นคือถ้าก้มแล้วหรือว่าเงยหน้าแบบนี้มันจะไม่ค่อยชินนะครับแล้วมันก็จะกลัวว่าแว่นมันจะตกอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นกุศโลบายแบบนึงให้กับตัวเองนั่นแหละนะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีหัวที่ตรงแล้วก็มองไปด้านหน้านะครับเหมือนแบบเหมือนม้าก็เหมือนก็ต้องใส่กรอบหน้าแบบนี้ใช่ไหม <laughs> เราก็เหมือนกันคือแบบผมใส่แล้วผมจะรู้สึกว่ามีสมาธิแล้วก็ไม่ต้องแบบ พะวักพะวงกับเรื่องว่าตอนนี้หน้าจะเป็นยังไงหรือว่า <laughs> จะดูดีไหมหรือว่าตาแบบหยีไปหรือเปล่าหรือว่าหลับอะไรเงี้ยเวลาที่วิ่งไปก็จะค่อนข้างที่จะมั่นใจกว่านะครับรวมไปถึงเรื่องของฟอร์มการวิ่งที่มันก็ได้สอดคล้องกลับมาด้วยว่าพอเราหัวตรงพอเราหน้าตรงแล้วก็มองตรงไปตลอดเงี้ยเราจะ มีโฟกัสที่ดีขึ้นอย่างที่3ก็คือช่วยในเรื่องของอาการปวดหัวจากการแพ้แสง คือผมเนี่ยเวลาที่อยู่ในที่จ้าๆสว่างมากๆเลยนะครับสว่างมากๆแบบคล้ายๆกับกลางแดดอย่างเงี้ยนะหรือว่าไปวิ่งเทรลอย่างเงี้ยจำเป็นที่จะต้องมีแว่นกันแดดเพื่อที่จะตัดแสงเพราะว่าถ้าเกิดว่าแสงจ้ามากๆเนี่ยเราก็จะปวดหัวนั่นแหละ เคยเป็นไหม เคยเป็นกันไหมครับคือพอมันปวดหัวแล้วแพ้แสงแล้วมันก็คือเหมือนกับ มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะอยู่กลางแดดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ แว่นตานี่ก็คือช่วยได้เลยเรามาดูในเว็บไซต์ของ oakley.com นะครับเขาก็จะมีอธิบายไว้ว่าตัวของเลนส์เนี่ยมันมีหลายหลายอันเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แบบเลยนะในเว็บไซต์ แต่ละอันเนี่ยก็คือจะมี เขาเรียกว่ามี character ในการที่จะกรองแสงที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการเหมือนกับเอาไปใช้งานในแบบนั้นๆ ที่เขาวิเคราะห์วิจัยกันมาแล้วนะครับว่ามันดีนะครับสำหรับกิจกรรมต่างๆ ที่แตกต่างกันนะครับ มี Shallow มี MX มี Daily นะครับ Daily ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับ ก็จะเน้นแสงแบบทุกๆทุกๆสีเลยเท่าๆกันนะครับ Snow นะครับก็คือเหมือนกับไปวิ่งหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบเป็นพื้นที่ที่มันสีขาวโพลน แล้วก็จะเน้นแสงสีแดงแล้วก็แสงสีฟ้าเพื่อให้แยกวัตถุที่เด่นๆออกนะครับ อย่างกอล์ฟอย่างเงี้ยก็จะให้เห็นสีเขียวกับสีออกไปทางเข้มสีดำอะไรเงี้ยเพื่อตัดแสงสีสว่างๆออก นะครับ แล้วก็ Field ก็คือเป็นแบบตัดแสงสีเหลืองออกนะครับ เพื่อที่จะให้มันแบบเห็นท้องฟ้าที่ชัดเจน แล้วก็มีแสงสีเขียว แล้วก็สีออกไปทางสีเข้มเพื่อให้เกิด contrast นั่นเองนะครับ ส่วนของผมก็คืออันนี้เลย อันถัดมาก็คือ Road นะครับ Road เนี่ยนะครับเป็น Prizm Road Brighten White นะครับ ก็คือว่าช่วยให้แสงสีตัวสีขาวเนี่ย แล้วก็ Yellow Green Red นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นถึงความแตกต่างของ texture นะครับ แล้วก็เพื่อป้องกันจุดที่มันเป็นแบบจุดที่อันตรายนะครับ อย่างเช่นการปั่นจักรยานเร็วๆ หรือว่าการวิ่ง trail ในที่สว่างๆ หรือการวิ่งเองก็ด้วยนะครับ ในที่สว่างๆ แบบวิ่งกลางวันวิ่งแบบว่า marathon แบบสมมุติไปวิ่งที่ญี่ปุ่น หรือที่ต่างประเทศที่เมืองหนาวเขาก็ต้องวิ่งตอนกลางวันใช่ไหมเราก็จะเห็นอุปสรรคนะครับในพื้นผิวเนี่ยได้ง่าย ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เป็นการตัดแสงที่มันทำให้เกิด contrast แล้วก็เห็นความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ลดเหมือนกับแสงจ้าลงนะครับ ให้เราสบายตาแล้วก็วิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ ยังมีอย่างอื่นอีกนะ มีแบบ trail ก็มี trail ตรงๆเลยก็มีนะครับ ตัว trail เนี่ย มันก็จะเด่นในเรื่องของการให้แสงสีเขียว สีเขียวชัดๆ แล้วก็สีแดงชัดๆนะครับ แล้วก็ไปตัดสีฟ้ากับสีเหลืองออกไป นะฮะก็มีหลายอันนะ มี deep ด้วยก็คือแบบ ในน้ำใช่ไหมสุดท้ายก็คือแบบของคริกเก็ตนะครับคริกเก็ตซึ่ง ตัวของ Oakley นะครับ การพัฒนาของเขาเนี่ยก็ยาวนานมาถึง 40 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นแว่นตาเนี่ยเชื่อได้เลยนะครับว่าตัวเทคโนโลยี Prizm เนี่ยโดยเฉพาะ Prizm Road เนี่ยจะช่วยให้เรามองทางนะครับ มองอุปสรรคอะไรต่างๆ ที่อยู่ตรงพื้นผิวถนนเนี่ยได้ง่ายนะครับ ทั้งการวิ่งแล้วก็การ ปั่นจักรยานนั่นเอง แล้วถ้าเราจะต้องเลือกแว่นตาสักหนึ่งอัน มีวิธีการเลือกนะครับ หลักๆเลยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อ อย่างแรกก็คือว่าจะต้องมีน้ำหนักที่เบา แว่นเนี่ยที่ใช้ในชีวิตประจำวันมันจะต่างกับแว่นสปอร์ตนะแว่นสปอร์ตนี่ก็ควรที่จะเบา ก็อยู่ที่การออกแบบแล้วนะครับรูปทรงดีไซน์อะไรต่างๆอย่างตัวนี้ดีไซน์ของ Corridor ใช่ไหมจะเป็น EV Brow Design นะครับกรอบแว่นโค้งสไตล์โมเดิร์นผสมกับเรโทรให้ดูใส่ได้ในทุกกิจกรรมนะครับมันก็คือมันไม่ดูสปอร์ตเกินนะครับบางรุ่นแบบ รุ่นอะไรนะอีกอันนึงอะ Jawbone หรืออะไรสักอย่างมันจะเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยแต่ตัวนี้มันจะดูแบบใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยไม่ดูสปอร์ตเกินผมก็ชอบนะกรอบแว่นมันก็ควรที่จะเบาใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือ O Matter Design นะกรอบผลิตจากพลาสติกชนิดพิเศษ Oakley เท่านั้นนะครับแข็งแรงแล้วก็เบาแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆสิ่งที่2ในการเลือกซื้อก็คือจะต้องใส่แล้วก็จะต้องใส่ดีด้วยนะครับก็คือเหมือนมันกับแบบมัน cover ได้ดีอ่ะ คือแม้แบบบางคนเนี่ยเราต้องไปลองนะบางคนใส่ไปมันอาจจะภาพมันอาจจะไม่ได้สบายตา พูดอย่างนี้แล้วกันเนาะบางทีมันโค้งไปมันติดหน้าเกินไปทรงมันไม่ได้สำหรับเรามันแบบเราดูแล้วว่าอาจจะได้แล้วเราอยากสั่งออนไลน์แต่มัน เอ๊ะ มันจะได้หรือเปล่าอยากจะไปลองอะไรเงี้ยต้องควรที่จะลองก่อนว่าถ้าเกิดว่าบางทีเราใส่เข้าไปแล้วมันจะเวียนหัวปวดหัวได้นะครับสำหรับบางทรงมันก็ควรที่จะ cover เราได้ดีแต่ถ้าบางทีเราไปซื้อมาแบบเราไม่รู้จักแล้วก็อาจจะแบรนด์ไม่ได้มาตรฐานนะบางทีใส่เข้าไปก็ใส่ไม่ได้นะครับก็มีอาการแบบปวดหัวเหมือนกันอย่างที่3นะครับก็คือเรื่องของการกันน้ำสามารถที่จะใช้ในแบบเปียกๆได้แบบกันน้ำได้กริปก็คือว่าใส่แล้วมันติดหน้าได้ดีเพราะว่ามันเป็นแว่นสปอร์ตมันก็ควรที่จะแน่นใช่ไหมตัวนี้นะครับเป็นตัวยางพิเศษนะชื่อ Unobtainium ยางพิเศษที่ช่วยเรื่องยึดเกาะกับใบหน้านะครับของเรานะ เนี่ยตัวเนี้ย ยางตัวเนี้ยนะ Oakley ได้ใส่มาทั้งส่วนดั้งจมูกแล้วก็ขมับทั้งสองข้างแล้วก็ปลอกขาแว่นทั้งสองข้างด้วยมันเป็นตัวยางตัวเนี้ยมันทำให้มันเหมือนกับ ติดหน้าเราได้ดีอย่างที่4ก็คือว่าเป็นเรื่องของ contrast enhancement นะครับก็คือการที่ทำให้เหมือนกับลดความสว่างลงไปมันก็ควรที่จะเห็น contrast เห็นภาพที่ชัดขึ้น นะครับภาพที่ชัดขึ้นด้วยเลนส์ตัวนี้แหละที่เล่าให้ฟังในตอนแรกก็คือ Prizm Road นะครับซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ ล้ำหน้ามากๆนะครับแล้วก็มีให้เลือกจริงๆก็คือมีให้เลือกหลายๆเลนส์เลย10รูปแบบเลยนะแต่ตัวนี้เป็น Road ก็คือเป็นตัวที่แนะนำให้สำหรับนักวิ่งนะครับหรือว่าปั่นจักรยานก็ได้หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันอื่นๆนะครับอยู่กลางแดดแบบนี้อยากจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นมีคอนทราสต์ที่ดีขึ้นแล้วก็ลดแสงสะท้อนลดแสงที่จะเข้าตาเราอย่าง UV ก็ป้องกันด้วยนะครับฝุ่นอะไรต่างๆนี้แน่นอนอยู่แล้วสำหรับตัวของแว่นตานะครับก็เป็นอันที่แนะนำละกันนะครับสำหรับวันนี้ OAKLEY CORRIDOR เนี่ยไปตรงหัวตรงนี้ก็ได้นะมีโปรด้วยช่วงนี้นะครับก็คือเป็น 8.8 OAKLEY X Shopee นะครับลดสูงสุดถึง 35% แล้วก็มีโค้ดส่วนลดพิเศษของช่องเราด้วยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะก็สามารถที่จะไปใช้โค้ดตัวนี้ลดเพิ่มเข้าไปอีกได้อีก 12% นะครับก็เป็นไงน่าสนใจเลยนะลิงก์ของช่องทางการซื้อผมจะใส่ในช่อง description ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยหรือว่าจะสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมจะขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ